สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบุ๋มพามาทำบุญด่วนอีกแล้วนะคะ ก็คือจากคลิปคราวที่แล้วนะคะ ที่บุ๋มไปมูลนิธิกระจกเงา แล้วก็ได้พูดคุยกับทางประธานมูลนิธินะคะ ก็คือในเรื่องของของใช้จำเป็นเร่งด่วนสำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม แล้วก็มันจะมีทั้งสองระยะระยะที่น้ำท่วมอยู่กับระยะที่ฟื้นฟูนะคะ ซึ่งโดยภาพรวมสรุปแล้วเนี่ยมันจะขาดหลักๆก็จะมีพวกรองเท้าบูทอุปกรณ์ทำความสะอาดทั้งหลายนะคะ แล้วก็รวมถึงของใช้ไฟฟ้าหรือว่าแม้แต่ของอุปโภคบริโภคที่ใช้อยู่ทุกวันอย่างถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผ้าอนามัยนะคะ แล้วก็ชุดชั้นใน แล้วก็รวมถึงข้าวสารอาหารแห้งก็ยังจำเป็นอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้บุ๋มจะมาช็อปนี่เลยค่ะ ไม้กวาดนะคะ ที่จะเอาไว้ใช้ทำความสะอาดเอาไว้ฟื้นฟูกับสถานที่ที่ถูกน้ำท่วมนะคะ ซึ่งตอนนี้บุ๋มได้ข่าวมาว่าโคลนน่ะเยอะมากและสูงมาก ซึ่งตอนนี้บุ๋มมาที่แมคโคร แต่บุ๋มยังไม่เจอรองเท้าบูทนะคะ เดี๋ยวบุ๋มเจอตัวไม้กวาดก่อน เดี๋ยวบุ๋มลุยจากไม้กวาดก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวถ้าไม่เจอรองเท้าบูทจริงๆเดี๋ยวบุ๋มจะต้องไปที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างและ หรืออาจจะเป็นโฮมโปรหรือไทยวัสดุนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราเรามาซื้อของที่มันมีเฉพาะหน้าก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแปรงขัดพื้นขอบยาง เอาแบบว่าที่เนี่ยอย่างเงี้ยได้ผมว่ามันน่าจะขัดได้อยู่ สองร้อยยี่สิบห้าบาท เอาไปเลยค่ะ ห้าอัน นี่เอาไปเลยค่ะ ห้าอัน คือเผอิญรถบุ๋มมันก็เป็นรถเก๋งด้วยอะ <laughs> มันเอามามากกว่านี้ไม่ได้ละ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีความจำกัดในเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของจำนวนที่จะต้องเอาไปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวบุ๋มกล่าวว่าบุ๋มจะซื้อผงซักฟอกไปด้วย เพราะเห็นบอกว่าก็ใช้ผงซักฟอกล้างพื้นกัน แล้วก็อันนี้ตัว นี่ตัวรีดน้ำ ม็อบฟองน้ำเนี่ยค่ะ ตัวรีดน้ำ นี่เลยตัวรีดน้ำนะคะ ม็อบฟองน้ำ เอาไปอีกห้าแล้วกัน ไม่รู้แหละ เอาไปก่อน <laughs> ยังไงก็คือได้ใช้อยู่แล้วนะคะ สองอันละ ม็อบฟองน้ำนะคะ ตัวรีดน้ำ เท่าไหร่ละเอ่ย สี่ ห้า เหลืออีกหนึ่งอันนะคะ มีคนถามเยอะนะคะว่าทำไมไม่ใช้ไมค์ไร้สาย จะบอกว่าไมค์ไร้สายอะเสียงขาดบ่อยมาก เพื่อนๆคนไหนรู้จากยี่ห้อไมค์ไร้สายที่แบบเสียงไม่หายไม่เกิด ไม่เกิดเอฟเฟกต์ระหว่างถ่ายทำแนะนำได้นะคะ ตอนนี้ต้องจำเป็นต้องใช้ไมค์มีสายไปก่อนนะคะ ขออภัยในความภาพไม่สวยนิดนึงค่ะ แต่ว่าจำเป็นต้องใช้ไมค์แบบนี้ไปก่อนนะคะ เอ๊ะ ไอแบบนี้มันจะดีไหมเนาะ เดี๋ยวขอ ขอลองใช้ก่อน มันก็ได้อยู่นะ อืม ไม้กวาดลานพร้อมขอบยาง อันนี้มันขัดพื้น แต่อันนี้ก็คือใช้กวาด เอาไปทั้งหมดแล้วกันเนาะ เพราะว่าบุ๋มว่ามันจะมีทั้งขัดทั้งกวาดแหละ แล้วก็มีทั้งรีดน้ำด้วย สี่ห้า โอเคจบปะ รองเท้าบูทเรายังวันหลังได้ แต่ว่าเราเอาเฉพาะหน้าก่อน นี่เลย ไปต่อกันค่ะ เดี๋ยวเราไปตามล่าหารองเท้าบูทกันต่อค่ะ เผื่อจะเจอเนาะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น อันนี้ขนมแล้ว ไม่น่าใช่รองเท้าบูท ถ้าไม่มีจริงๆเดี๋ยวก็ซื้อแค่ผงซักฟอก แล้วก็ ไม้ม็อบก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อรองเท้าบูทที่อื่น ค่ะ ก็ เมื่อกี้ไปสอบถามแล้วค่ะ ที่แมคโครไม่มีรองเท้าบูทนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาของใช้จำเป็นอย่างอื่นไป ไป ไปบริจาคก่อนก็ได้ เดี๋ยวรองเท้าบูทบุ๋มค่อยแวะร้านขายวัสดุก่อสร้างนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะเอา นี่แหละ ผ้าอนามัยยี่ห้อโซฟีหลับสนิทตลอดคืนไซส์นี้ไปก่อน นะคะ แบบยี่สิบเก้า แล้วเดี๋ยวเอาแบบยาวไปด้วย บุ๋มเน้นแบบใช้ตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่ามันจะได้ อยู่ได้นานด้วย เพราะว่าเวลาคนเจอเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ย เขาจะไม่แทบจะไม่มีสถานที่ที่เหมาะสมในการเปลี่ยน ผ้าอนามัยบ่อยเท่าไหร่ ก็เลยต้องเน้นที่มันปกป้องยาวนานนิดนึง เออ โทษนะคะพี่แบบที่ยาว สามสิบห้า เซนนะคะ ที่เป็นลังอะค่ะ
เอากี่ลังจ๊ะ
เอาลังเดียวค่ะ เพราะว่ารถ <laughs> ใส่ไม่พอแล้ว เอาเหรอ อ๋อ อยู่ข้างบนเหรอคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาแบบ นี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาแบบนี้ก็ได้ ที่หยิบง่ายๆ นี่ไงมีแบบเนี้ย เออ นี่ค่ะ นี่เอาแบบนี้ก็ได้ อุ้ย อันนี้มันพเยิบออกมา อุ้ย อันนี้ก็พเยิบเหมือนกัน ทำไมมันพเยิบพเยิบออกมาล่ะ อ้าว มันเปิดแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ กำลังดูอยู่ว่ามันเปิดแล้วใช่ไหม น่าจะเปิดแล้ว นี่ค่ะ เราก็เอาไปอีกลังหนึ่งแบบ อันนี้ของลอรีเอะบ้าง ยาว สามสิบห้า เซน หลับสบาย ป้องกันการซึมเปื้อนยาวนานนะคะ ซึมซับเร็วด้วย อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับ การไปบริจาคช่วงนี้นะคะ โอเคค่ะ เสร็จละ เดี๋ยวเราไปซื้อผงซักฟอกกันต่อ วันนี้น่าจะ โอ้ขอบคุณค่ะ ซื้อสีเดียวกับเสื้อเลย <laughs> ลายเดียวกับเสื้อ วันนี้เราน่าจะได้แค่นี้ก่อน เพราะว่าของมันเยอะ แต่ถ้าเจอทิชชู่เปียกก็จะแวะด้วยนะ เอาแบบแพ็คอย่างนี้ไปก็ดีนะคะ เพราะว่าได้เอาไปแจกจ่ายกันได้เยอะเลย เอาไปสัก สี่ห้าแพ็คนะคะ ยังไงทิชชู่เปียกอะค่ะ มันได้ใช้อยู่แล้วในช่วงเวลาที่เดือดร้อนลำบากในเรื่องของการขาดแคลนน้ำสะอาดนะคะโอ้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวผมไปเอาผงซักฟอกต่อค่ะ นี้อะไรเอ่ย ชุ่มชื้นอดัลทำความสะอาดสำหรับผู้ใหญ่ อ๋อ อันนี้ทำความสะอาดสำหรับผู้ป่วยติดเตียงเอาไปด้วยก็ดีค่ะ เอาไปด้วยนะคะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงคราวที่แล้วที่ผมเอาไปบริจาคให้มูลนิธิกระจกเงาก็เอาไปเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทางมูลนิธิก็แจ้งเหมือนกันว่าบางทีเจอผู้ป่วยติดเตียง ก็จะได้เอาไปใช้ได้ด้วย ขอเก็บของแถมก่อนอืมโอเคค่ะ ล้นแล้วอ่ะ จริงๆเหลือช่องแล้วเนี่ย เราจัดเรียงของไม่ดีเองไม่เป็นไร เอาไปเท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวได้ไปผงซักฟอกต่อจริงๆทางมูลนิธิแจ้งว่าสามารถใช้ผงซักฟอกในการขัดล้างทำความสะอาดพื้นได้นะคะ แต่บุ๋มมากำลังดูดูโปรโมชั่น นี่เลยค่ะไฮเตอร์ คือคืออันเนี้ยทุกคนรู้เนาะประสิทธิภาพของไฮเตอร์เขาเขาแรงมาก แล้วฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขจัดคราบฝังแน่นทุกอย่าง บุ๋มว่ามันไม่ใช่แค่ซักผ้านะเนี่ยเขาบอกชัดเจนเลยว่าใช้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อแบคทีเรียบนพื้นผิว วัสดุแข็งที่ไม่มีรูพรุนหรือเครื่องสุขภัณฑ์ได้ เฮ้ยบุ๋มว่าอันนี้อันนี้โอเคนะไฮเตอร์เนี่ย ดี แล้วมันไม่ต้องมาผสมน้ำไง ลงเลย อาจจะใช้ผสมน้ำเพื่อทำละลายให้มันให้มันสามารถใช้ได้เยอะขึ้นปริมาณที่เยอะขึ้นได้ แต่ว่าบุ๋มว่าประสิทธิภาพอนุภาคนี่คือน่าจะมากกว่าผงซักฟอก เพียงแต่ว่าผงซักฟอกมันก็จะถูกลง
ระวังรถนะครับพี่
ค่ะแต่เดี๋ยวผมเอาไปบ้างดีกว่า เอาไปสักสองสามขวด โอ้ยจะไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องรถเข็นอีกคันมาเนี่ย เราต้องจัดวางรถเข็นใหม่ก่อน ของเยอะแล้วอะ
จะเป็นสูตรมาตรฐาน สองพันเจ็ดร้อย กรัม อันนี้เป็นสีเข้มข้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย กรัม
อ๋ออันนี้สองพันเจ็ดนี่กว่าเดี๋ยวสองพันเจ็ดปริมาณเยอะกว่า
อันนี้เจ็ดสิบหก
เอาปริมาณเยอะอะค่ะ
ลูกค้าเอาไปใช้เองไหม
ไม่ค่ะ ไม่ใช่ใช้เองค่ะ เดี๋ยวนะอัน
เก้าเก้าลูกค้า
อันนี้เหลือถุงละเก้าเก้า
เก้าห้าสี่ห้าสูตรครับโปร
สูตรไหนสลายคราบลึกนะ สูตรฝัดสูตรสีแดงใช่ไหม
อ่าสูตรเดียวกันทุกสีลูกค้า แค่ต่างกันที่กลิ่น
อ๋อ โอเค งั้นเอาสี สีเขียว สีเขียวสอง สีแดงสองค่ะ
ได้
อันนี้โปรยังไงบ้างนะคะ
ลูกค้าถ้าซื้อเจ็ดถุงลูกค้าจะได้จับรางวัลด้วยได้ของแถมอีกสองอย่าง
จับรางวัลอะไรอะ
นี่ลูกค้าก็จะได้จับรางวัลรุ่นรับมาทอดไร้น้ำมัน
ฮะหมอทออะไรน้ำมัน
จับได้รับกลับบ้านไปเลยเนาะ
อ๋อค่ะ
เอาสีอื่นไปด้วยไหมจ๊ะ
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าผงซักฟอก ต้องเท่าไหร่นะ ถึงจะได้จับรางวัล เราก็แอบอยากได้รางวัล
เจ็ดถุงลูกค้า
เจ็ดถุงเหรอ
เจ็ดถุงได้ของแถมได้กระเป๋าด้วยได้กระมังด้วยได้จับรางวัลด้วย
กะละมังนี่ต้องกี่บาทถึงจะได้สี่เก้าเก้าสามแพ็ค
สามสามเก้าเก้า
อ๋อสามเก้าเก้าอันนี้ก็ได้กะละมังแล้ว
ก็ ใช่ครับ
อ๋อ แต่ว่าถังไม่ได้
ถังมันจะเป็นเฉพาะตัวนี้สามถุง
อ๋อ ได้แต่กะละมังยังไม่ได้ถัง อ่าไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเอาอีกให้มันครบเจ็ดร้อยอะค่ะ เอาสี เอาสี สีฟ้า สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าสอง
สีฟ้าสอง
ชมพูไหมจ๊ะชมพูหอมแบบดอกไม้
ชมพูเอาสีชมพู เอาเอาได้เจ็ดอันนี้เกินละ
อืม สองสี่หกเจ็ด
เกินละ เกินละ เอาแค่เจ็ดพอค่ะ
ปิดเลย
แล้วก็ของแถมมีอะไรบ้างนะ เหมือนถุงปุ๋ยเลยอันนี้ใช่ไหม
อันนี้มันลูกค้ามันแข็งแรงนะแต่ว่าเขาใช้ตอนนี้แล้วก็เคลือบด้วย
อ่าโอเค ได้ค่ะได้ เอาถุงนี้แหละ จะได้เอาถุงไปให้ที่มูลนิธิด้วย
แล้วก็หนูรบกวนลูกค้าเดี๋ยวลูกค้านำไปเสร็จกลับมานะมาจับรางวัลนะคะผม
ค่ะ อ๋อ ใบเสร็จ
ใช่
อ่าอ่าโอเคค่ะ
เอาสีอะไรดีครับ
แล้วกะละมังสีอะไรก็ได้ค่ะ ได้กี่ใบอะคะ
ไม่ครับ
สีม่วงก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ ได้ลุ้นจับรางวัลด้วย ค่ะ ดีงามค่ะ เดี๋ยวเรารีบไปจ่ายเงินกัน เราไม่ค่อยห่วงเรื่องจับรางวัลเท่าไหร่ แต่เรารีบไปจ่ายเงินก็ดีป่ะค่ะ เพื่อนหลังจากที่เราไปจ่ายเงินแล้วนะคะ เราได้ของแถมเป็นน้ำยาล้างจานไลปอนเอลค่ะ ดีมากเลยบุ๋มกะว่าจะเอาไปบริจาคให้กับมูลนิธิกระจกเงาพอดีสำหรับคนที่เป็นเหมือนกับ เอ่อที่เป็นจิตอาสาน่าจะต้องใช้เนาะสำหรับล้างถ้วยล้างจานล้างภาชนะต่างๆเปลี่ยนดีมากเลยค่ะ พอดีเลยไปกันค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปจับฉลากกัน